สวัสดีครับ สวัสดีชาว volleyball follow กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับแอดมินอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายในการทำคลิปไฮไลท์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะครับ วันนี้นะครับมีการแข่งขัน วอลเลย์บอลกันนะครับ ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นก็สามารถเอาชนะไทยไปได้3-0 เซตนะครับ แอดมินเลยเอาจังหวะของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับที่ใช้ทั้งมือทั้งเท้าในการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งก็สามารถทำคะแนนให้ทีมชาติไทยได้ด้วยนะครับในแต้มนี้ แอดมินเลยเอาจังหวะนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.